สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแพรวนะคะ วันนี้เนี่ยแพรวจะพาเพื่อนๆนะคะ มาคาเฟ่แถวบ้านแพรวเองนะคะ ใกล้มากจริงๆแถวบ้านมากเพราะว่าประมาณ 29 ถึงนะคะ อันนี้เนี่ยไม่ได้มาครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่มาเนี่ยไม่คิดว่าจะอร่อยด้วยซ้ำนะคะ คิดว่าเหมือนกาแฟชงคุณลุงแถวบ้านนะคะ แต่ตอนนั้นมาปุ๊บเนี่ยเฮ้ย อร่อยนะคะ ไม่น่าเชื่อ ทีนี้เนี่ยของคาวก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง มาพาเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่า ร้านชื่ออะไรแล้วก็อร่อยจริงไหม ไปกันเลย ร้านมีที่จอดรถนะคะ เยอะมาก ก็ อันนี้เป็นตัวร้านนะคะ ก็ เมื่อกี้ช่วงกลางวันนะคะ มีคนมาเยอะมากเลย ร้านนะคะ คือร้านเนี่ยอยู่ติดถนนเลยนะคะ ชื่อ Cozy koff นะคะ บางคนอาจจะรู้จักแล้วว่าเหมือนมีหลายสาขานะคะ อันนี้คือ แถวบ้านแพรวเลยนะ ก็ ลองเข้าไป อันนี้แพรวสั่ง มะนาวโซดามานะคะ ก็เหมือนจะไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ แต่ว่า อันนี้สั่งแบบไม่ใส่น้ำผึ้ง นะคะ ก็อร่อย นะ คือแพรเป็นคนชอบทานเปรี้ยวนะคะ อันนี้ถือว่าไม่เปรี้ยวเลย ก็เริ่มเปรี้ยวแล้ว ก็ช่วงนี้นะคะ มีหลายคนที่ชอบไปคาเฟ่เนาะ ก็เหมาะสม คือถามว่ามาทำอะไรจริงไหม คือตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มาทำไมมีแต่ร้านกาแฟอะไรเงี้ยนะคะ แต่เหมาะสำหรับคนที่ต้อง ทำงานที่ใช้สมาธิเยอะๆนะคะ หรือบางคนก็มาเพราะถ่ายรูปนะ ตอนแรกแพรก็มาเพราะถ่ายรูปบ้างนะคะ บางวันก็ต้องการใช้สมาธิมากๆ พอทำไปปุ๊บเนี่ย โอ้โห ติดลมนะคะ เงยหน้ามา 2-3 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็แล้วแต่คนนะ นี่ก็ต้องไปคาเฟ่แบบวันเว้นวันนะ ถ้าอาทิตย์ไหนไม่ไปนี่ก็แปลกนะคะ อันนี้ก็คืออยู่แถวบ้านจริงๆเนาะถือว่าเป็นคาเฟ่ที่ โอเคเลยอะเราจะคิดว่าแถวบ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีคาเฟ่ที่ ยังไงอะน่านั่งนะคะ เราจะต้องเมื่อก่อนเนี่ยชอบไปนั่งสตาร์บัคเนาะพอไปนั่งปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มเบื่อแต่ว่า เนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนมาพวกคาเฟ่ร้านสวยๆนะคะ ก็ ลองดูนะใครที่ยังไม่เคยได้ลองไปคาเฟ่นะคะ หรือว่าไปแต่พวกร้านกาแฟแบบ ร้านกาแฟทั่วไปอะค่ะร้านกาแฟจริงๆ Starbucks อินทนินอะไรแบบเนี้ยลองดู นะคะ อีกเมนูหนึ่งนะคะ อันนี้แพลวสั่ง white choc cheesecake มานะคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะว่าอร่อยไหม เดี๋ยวลองชิมดู เป็นคนชอบช็อกโกแลตนะคะ มาก อันนี้เป็นชีสเค้กนะคะ แต่ว่าไม่ชอบชีสอ่ะ แต่ก็ตัดเลี่ยนดีนะคะ ชีสมัน เค็มๆนะคะ ข้างล่างฐานเนี่ยมันเป็นคุกกี้นะ สายหวานเนี่ยต้องชอบ มันจะไม่เลี่ยนช็อกโกแลตเกิน แต่ตอนนี้เลี่ยนชีสแล้ว อันนี้ ชิ้นละ119 บาทนะคะ ก็ ถือว่านะคะก็แรงอยู่นะคะ แต่ว่าคือแถวเนี้ยมันมีโรงเรียนนานาชาตินะคะ แถวบ้าน โรงเรียนนานาชาติฮาโรนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากมานะคะ ก็ ลองมากันดูนะ คือวันนี้แพลวเพิ่งทานข้าวมา <laughs> ก่อนมาคาเฟ่นะคะ ก็เลยไม่ได้สั่งของคาวมาลองกินดูเนาะยังไงก็รอบหน้านะคะเราติดตามกันดูแล้วกันนะ ว่าแพลวจะไปที่คาเฟ่ไหนหรือว่าแพลวจะไป ทำอะไรที่ไหนกับใครนะคะ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามทุกคน เนาะ ฝากทุกคนนะคะ ติดตาม รับชมในรอบถัดไปนะคะ ไม่ใช่ ติดตามทุกคนนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วย ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ บ๊ายบาย